มันคือวันเพื่อน ไม่รู้สิพรุ่งนี้อาจจะเป็น 14 กุมภาพันธ์อาจจะเป็นวันแห่งความรักของใครหรือเปล่า แต่วันนี้คือ วันที่พี่กำลังจะจากเพื่อนที่พี่รักมาก เป็นวันสุดท้าย ที่พี่จะได้เห็นหน้าเพื่อนม.6 ครบทุกคน คำว่าเพื่อนสำหรับหลายๆคนอาจจะมี หลายๆแบบออกไป อาจจะเป็น มีมึงนี่แหละ ที่คอยรอเพื่อนนะ มึงนี่แหละที่ทนได้หรือเปล่า แต่สำหรับพี่อยากให้ทุกคนลองฟังดูนะคะ เวลาพี่สุข พี่จะมีเพื่อน เฮ้ย มึงไปทำอะไรมาเหรอ ทำไมมึงดูสุขจังเลยล่ะมึงมีความสุขดีนะ เวลาพี่เศร้า เฮ้ยมึง จะทำหน้าอย่างนี้สิ กูไม่สบายใจนะ บอกกูเลยสิ เรื่องอะไรอะ เฮ้ยกูบอกไม่ได้หรอก บอก แล้วมึงจะเสียใจไหมล่ะ กูเสียใจกับมึงทุกเรื่องแหละมึงเป็นเพื่อนกูนะ อันนี้คือเวลาเศร้า แล้วเวลาอกหักอะ มึง เป็นอะไรอะ มึงรักเขามากใช่ไหม มึงบอกรักกูสิ บอกรักกูทุกวัน บอกรักกู เวลามึงรักเขามากแค่ไหนมึงก็บอกรักกู กูรักมึงมากนะ มึงคือเพื่อนที่กูรักที่สุดนะ นี่คือความหมายของคำว่าเพื่อนสำหรับพี่ สำหรับทุกคนเป็นยังไงคะ สำหรับน้องม.3 นะคะ กำลังจะจบแล้ว ทุกคนก็ต้องจากเพื่อนเหมือนกัน ให้น้องคิดว่าการจากในครั้งนี้คือจุดเริ่มต้นละกัน ถ้าน้องจะไม่ลืมเพื่อนน้อง พี่คิดว่าเพื่อนน้องก็จะไม่มีวันลืมน้องเหมือนกัน เหมือนที่ทุกวันนี้พี่ไม่เคยลืมเพื่อนที่จบมาด้วยกัน สำหรับม.6 นะคะ วันคิดว่า นี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้เจอกัน แต่มันไม่ใช่ความทรงจำครั้งสุดท้ายแน่นอนค่ะ
ขณะนี้เวลา 8:30 30 นาทีได้เวลาเข้าห้องเรียนแล้วค่ะ
เมื่อเราเหงาใจ ชีวิตสองเราจากกัน ไม่คงได้เจอเวลาที่มันเป็น อย่างนี้ ต้อง แม้ไม่อยากลาไม่อยากร้องไห้ออกมา แต่ชีวิตนี้ ขาดฉันไป ฉันคง อยู่ ตัวเป็น หัวใจ แม้อาจเป็นสุดท้ายที่ฉันได้เจอเธอสุดท้ายที่ฉันได้มองเธอ ได้ฟังย้ำว่าฉันนั้นรักเธอ แม้ฉันต้องจากไป แต่ภายในใจ นั้นยังรักเธอมีค่าเกินที่ฉันจะลืมความทรงจำครั้งนี้ รู้ที่ผ่านมา จากคนคุ้นเคย ไม่มีกันและกันเหมือนเคยผ่านต่อจากนี้ไปไม่มีอีกแล้วที่เราใกล้ชิดกัน โอ้ อีกสองเราจากกัน ไม่เคยได้เจอเวลาที่มันเป็นอย่างนี้เลยจำเป็น ต้องเดินไป แม้ไม่อยากลาไม่ต้องร้องไห้ออกมา ถ้าชีวิตนี้ขาดฉันไป ฉันคงอยู่อาจไม่เพียงตัวเป็นหัวใจ แม้อาจเป็นสุดท้ายที่ฉันได้เจอเธอ สุดท้ายที่ฉันได้มองเธอได้บอกได้ฟังย้ำว่าฉันรักเธอ แม้ฉันต้องจากไป แต่ภายในใจนั้นยังรัก เธอมีค่าเกินที่ฉันจะลืมความทรงจำครั้งนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เกิดมาเป็นเพื่อนกัน ขอบคุณ สำหรับทุกอย่าง ไม่รู้จะขอบคุณยังไง แต่ขออย่างเดียวได้ไหม ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด แม้ครั้งสุดท้ายที่ฉันได้เจอเธอ สุดท้ายที่ฉันได้มองเธอ ที่บอกให้ฟังและย้ำว่าฉันนั้นรักเธอ แม้ฉันต้องจากไปแต่ภายในใจ ยังรัก เธอมีแค่เธอที่ฉันจะลืมความทรงจำครั้งนี้ ไม่มี ขอบคุณค่ะ